พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ครับ ช่วงนี้เราจะมาคุยต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้พูดถึงเรื่องราวของการที่ตอนนี้นะครับกระแสสังคมนั้นกำลังพูดถึงเรื่องของการที่ท่านพันตำรวจเอกเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศ รองผู้บังคับการตำรวจจราจรนะครับได้ออกมาเสนอแนวความคิดว่าจะมีการควบคุมอายุของผู้ขี่บิ๊กไบค์ ต้องมีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปนั้น สังคมเห็นด้วยหรือไม่ประการใด จะมีการปรับลดอายุลงมาหรือไม่ หรือจะเป็นอย่างไรดี ตรงนี้นะครับน่าติดตามเป็นอย่างมาก เพราะว่ากระแสของโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นก็มีการพูดคุยกันอย่างมากมาย หลายคนนะครับที่เป็นแฟนรายการก็สอบถามเข้ามา อยากให้ผมช่วยวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นิดนึงครับว่า เรื่องของอายุการขับขี่บิ๊กไบค์นั้นนะครับมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร เห็นด้วยหรือไม่ประการใด อยากให้มีการพูดคุยออกทางรายการ ซึ่งวันนี้ผมจะพูดคุยให้ฟังครับ ในช่วงที่ผ่านมาได้บอกไปแล้วนะครับว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมากมาย เป็นเพราะการขายบิ๊กไบค์ในวันนี้มันเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว บิ๊กไบค์ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา มีตัวเลขสะสมรวมกันถึง 61,000 คัน ต้องถือว่าเยอะมากนะครับของเมืองไทยเราในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นไม่น่าแปลกใจที่อุบัติเหตุจึงเกิดมากขึ้นเป็นเงาตามตัว หลายคนก็สอบถามเข้ามาครับ ถ้าวันนี้ผมอายุ 25 ปี ผมขี่บิ๊กไบค์อยู่ และถ้ากฎหมายข้อนี้ออกมาว่าจะมีการควบคุมอายุ 30 ปีขึ้นไปจึงขี่บิ๊กไบค์ได้ และผมต้องขายรถทิ้งหรือเปล่า นี่เป็นประเด็นสำคัญครับ เพราะว่าหลายคนห่วงมากเรื่องนี้ สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ท่านพันตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศต้องมาพูดถึงเรื่องของอายุ ก็เป็นเพราะว่านะครับใบขับขี่ของคนไทยในขณะนี้มีอยู่ 2 ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือเรื่องของอายุ 15-18 ปี ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไม่เกิน 110 ซีซี และถ้า 18 ปีขึ้นไป ขี่ได้ทุกขนาดซีซี ดังนั้นท่านจึงมีแนวความคิดที่เรียกว่าสร้างสรรค์นะครับ ต้องการเห็นสังคมมีความปลอดภัยมากขึ้น จึงนำเรื่องของอายุมาเป็นตัวตั้ง ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าอายุของที่ท่านตั้งไว้ 30 ปีนั้น 1 ก็คือสูงเกินไป 2 ก็คือไม่น่าจะเป็นปัจจัยหลักของการเกิดอุบัติเหตุ สิ่งที่ต้องสนใจก็คือว่าทักษะของการขี่บิ๊กไบค์นั้น มันมีความรู้ มันมีประสบการณ์ มันมีวิธีการนะครับที่ต้องมีการฝึกฝน หลายคนนะครับอายุ 40 ปี อายุ 50 ปี วันนี้มีความพร้อมทั้งหมดแล้ว บ้านครอบครัว ลูกเต้าก็เติบโตหมด ตัวเองก็นะครับสุขสบาย เห็นบิ๊กไบค์น่าขี่ ไปซื้อมาขี่ ล้มคว่ำเสียชีวิต คำถามว่าอายุ 50 ปี 40 ปีนั้น ช่วยได้หรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันอายุ 20 ปี 25 ปี แต่ขับขี่ทุกวัน มีการฝึกฝนที่ถูกต้อง และความที่เป็นวัยรุ่น เป็นวัยหนุ่มนะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ที่รวดเร็ว สังเกตได้ง่ายครับ อายุของผู้ขับขี่นะครับระหว่าง 20-25 ปีนั้นจะมีการฝึกฝนทักษะมีการขี่อย่างต่อเนื่องทุกคนขี่เก่งๆทั้งนั้นเลยครับแต่ว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความคึกคะนอง เกิดจากการไม่ยอมกันเกิดจากการที่แพ้ไม่เป็นหลายคนนะครับขี่ในกลุ่มเพื่อนต้องอยู่แถวหน้าไอ้แบบนี้แล้วก็เป็นเรื่องของจิตสำนึกเป็นเรื่องของการเรียนรู้ปรับทัศนคติของการขับขี่ให้ถูกต้อง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอายุว่าอายุน้อยต้องเกิดอุบัติเหตุมากหรือว่าอายุมากนะครับจะขี่ได้ดีกว่าคนอายุน้อยดังนั้นผมจึงอยากเสนอในความคิดครับว่า ถ้าจะมีการออกกฎหมายนะครับเพื่อ ลดอุบัติเหตุบิ๊กไบค์ให้น้อยลง ควรจะมีการกำหนดเรื่องของใบขับขี่มากกว่าอายุครับ ในต่างประเทศนะครับก็คือญี่ปุ่นนั้นเป็นแม่แบบของการเรียนรู้ที่ดีเนื่องจากว่าญี่ปุ่นนั้นมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนั้นนะครับขายมากขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 50 ปีที่แล้ว แน่นอนครับเมื่อมันขายมากขึ้นอุบัติเหตุก็ต้องมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ญี่ปุ่นจึงได้มีการออกกฎนะครับเพื่อทำใบขับขี่ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 ก็คือนะครับต่ำกว่า 50 ซีซี ระดับที่ 2 ก็คือต่ำกว่า 125 ซีซี ระดับที่ 3 ต่ำกว่า 400 ซีซีและระดับที่ 4 มากกว่า 400 ซีซีขึ้นไปนะครับนี่คือกลุ่มของ Big Bike ดังนั้นนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นลดลงอย่างรวดเร็ว เหตุเพราะว่านะครับใบขับขี่แต่ละขั้นแต่ละตอนนั้นจะมีความเข้มงวดมีความยากที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะนะครับในกลุ่ม Big Bike ตั้งแต่ 400 ซีซีขึ้นไปนั้นนะครับ สอบยากมาก หลายคนต้องสอบหลายครั้งกว่าจะผ่านในญี่ปุ่น เชื่อไหมครับว่า วัยรุ่นญี่ปุ่นนั้น พอสอบใบขับขี่บิ๊กไบค์ผ่านปั๊บต้องมีการเลี้ยงฉลองกันครั้งใหญ่เหตุเพราะว่าสอบหลายครั้งกว่าจะผ่านนี่คือสิ่งที่เป็นสำคัญมากกว่าของการขี่บิ๊กไบค์ในเมืองไทยของเราครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าญี่ปุ่นนั้นเขาไม่เน้นเรื่องของอายุนะครับเน้นเรื่องของความสามารถในการขับขี่ถ้าคุณสามารถนะครับที่จะเรียนรู้การขับขี่ได้จะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณสามารถขี่บิ๊กไบค์ได้แน่นอนครับว่าต้องผ่านอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับทุกคน 18 ปีก็อีก 1 วัน 20 ปีนะครับ25 ปี 30 ปีถ้าคุณสอบใบขับขี่ผ่านนะครับซึ่งมีการทดสอบอย่างเข้มงวดเรื่องของการปฏิบัตินะครับภาคทฤษฎีนั้นไม่ต้องห่วงครับเขาเข้มงวดอยู่แล้ว ปฏิบัตินั้นยิ่งเข้มงวดหนักมากกว่า บิ๊กไบค์นะครับมีแรงม้าสูงมีความเร็วสูงพลาดนิดเดียวล้มทันทีเพราะว่ามี2ล้อ รถยนต์นะครับจะ 1,000 แรงม้า 200 แรงม้าหรือจะกี่แรงม้าก็ตามความเร็วสูงแค่ไหนแต่มี4ล้อโอกาสจะพลิกคว่ำเนี่ยมีน้อยมาก ขณะที่คนขับขี่รถยนต์นะครับบางคนก็ขับรถไป คุยโทรศัพท์ไปฟังเพลงไปมองโน่นซ้ายทีขวาทีนะครับก็ไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามันมี4ล้อแต่มอเตอร์ไซค์นั้นมี2ล้อนะครับจึงต้องมีการฝึกฝนทักษะให้ถูกต้องใช้ความเร็วอย่างไรจึงจะปลอดภัยใช้คันเร่งอย่างไร การใช้ engine brake เป็นยังไงเบรกหน้ากับเบรกหลังนะครับต้องมีการใช้อัตราส่วนเป็นอย่างไรรถยนต์กดเบรกเท้าเพียงอย่างเดียวนะครับ4ล้อเบรกพร้อมๆกันแต่มอเตอร์ไซค์มีเบรกหน้ามีเบรกหลังแล้วต้องมีการทรงตัวมีการเข้าโค้งเอียงไปเอียงมาทุกอย่างต้องมีการฝึกดังนั้นนะครับผมจึงอยากเน้นเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบค์มากกว่าเรื่องของอายุครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ไทยเรานั้นควรจะมีการเพิ่มขึ้นไปอีก1ใบ จากเดิมนะครับ 15-18 ปีไม่เกิน110 ซีซี นะครับแล้วก็ 18 ปีขึ้นไปนะครับขี่รถอะไรก็ได้กี่ซีซีก็ได้แต่ถ้าขี่บิ๊กไบค์นะครับต้องทำอีก1ใบครับ โดยเน้นนะครับว่าต้องเป็นบิ๊กไบค์ขนาดตั้งแต่มากกว่า400 ซีซีขึ้นไปนะครับและต้องมีการสอบอย่างเข้มงวดทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ดังนั้นนี่จะเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณสอบผ่านก็คือผ่าน ถ้าคุณอายุ 40 อายุ 35 แล้วมาสอบไม่ผ่านนะครับแบบขี่บิ๊กไบค์ก็อย่าขี่เลยนะครับเพราะว่าอันตรายแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการกำหนดใบขับขี่บิ๊กไบค์นะครับจะเป็นการกำหนดให้ทุกช่วงของอายุ จะ 18 20 25 30 40 50 หรือ 60 ปี ถ้าสอบผ่านคือขี่ได้สอบไม่ผ่านไม่ต้องขี่ครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกวิธีและถูกต้องอย่างมากในขณะนี้ที่ผมคิดว่าควรจะเป็นครับ เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ